สวัสดีค่ะ พบกับเฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้เฟื่องก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศการขนกองฟางนะคะเฟื่องออกมากับพี่นิคมก็ประมาณหกโมงกว่านะคะ วันนี้ก็มาดูพ่อกับพี่นิคมนะคะ กำลังขนฟางค่ะ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตชาวนานะคะ ที่เกี่ยวข้าวเสร็จ ก็ตากฟางไว้ให้วัวนะคะ ที่บ้านพ่อเลี้ยงวัวไว้สี่ตัวนะคะ นี่ก็ต้องเก็บฟางไว้ให้วัวค่ะ นี่ก็เป็นวิธีเก็บแบบโบราณนะคะ พ่อบอกว่าเป็นทุกวันนี้เขาก็ใช้วิธีอัดค่ะ แต่ว่าถ้าอัดแล้ว แกว่าเอ่อวัวมันไม่ค่อยกินยากอะค่ะ ก็เลยทำแบบวิธีที่พ่อแม่เคยพาทำนะคะ ก็คือเก็บฟางไว้เป็นกองอย่างนี้ค่ะ เอ่อปีนี้ก็ได้มาอยู่บ้านนะคะ ก็ได้มาดูวิธีที่พ่อทำนะคะ ก็เลยเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ก็ดูไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ตอนนั้นพ่อก็กำลังขนฟางนะคะ นี่ก็จะทำเป็นมัดๆค่ะ มัดๆแล้วก็หาบมาค่ะ นี่พี่นิคมก็ใช้แบบวิธีลากนะคะ ไม่ได้หาบเหมือนพ่อค่ะ ก็ทำได้หลายวิธีนะคะ ลากไปขึ้น เก็บไว้ เป็นกองสูงๆ อืมเป็นยังไงบ้างคุณ <laughs>
ก็เหนื่อยดีแต่ว่ามันต้องทำไปเรื่อยๆมันเหนื่อยครับ
อืม
สวัสดีครับ
ได้ ได้กี่รอบแล้วคะวันนี้ <laughs> รอบ รอบที่เท่าไหร่แล้วเหนื่อยละ
ถ้าเลี้ยงเยอะๆคงไม่ไหว ต้องลงทุนเอา
อืม
อัดฟางดีกว่า นี่ถือว่าทำได้อยู่แต่ว่าหลายปีไปแก่ไปเรื่อยๆ ใช้แรงเยอะงานแบบนี้นะครับ ถามว่าแต่ก่อนยังทำไหว แต่ก่อนมันมันไม่เร่งรีบ อากาศมันก็เป็นอย่างนี้
เริ่มได้ฐานแล้ว ฐานกองฟาง
ไม่เดี๋ยวค่อยๆไล่ไป
อืม
เอาขึ้นไปก่อน จัดรูปแบบไปเรื่อยๆให้พ่อมาจัด ถ้าเราจัดแล้วเราจะวางสเกลไม่ถูก
อืม หอบแล้วหอบแล้วนะ
แล้วก็เหยียบไปเรื่อยๆ
อืม ให้มันแน่นไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ให้มันให้มันเป็นทรงน่ะ
อืม
เป็นทรงกระบอก เนี่ยแล้วค่อยเหยียบไปอย่างเงี้ยมันก็แน่น เหยียบย่ำไป
สูงเหมือนกันนะเนี่ย ที่พ่อทำเสาไว้
ฮะ
ทำเสาไว้สูงเลยอะ
นั่นแหละ ก็เอาให้หมดนี่ไง
อ๋อ
ไอ้กองใหญ่หนึ่งก็น่าจะพอ ฝั่งนู้นคงลากไม่ไหว
อืม
เอาแค่จบตรงนี้ คือเอาพอกินเนาะ มันไม่ไหว ต้องจ้างเขาอะ
ก็ทำไปเรื่อยๆก่อน
ทำไปเรื่อยๆในวันละสองสามห่อก็เอามัน ทำได้เฉพาะเช้าเพราะว่าอากาศมันกลางวันมัน มันร้อนมาก ตอนนี้ทำงานแบบนี้ต้องต้องอาศัยระยะเวลา ไปทำโหม
ต้องทำ อืม
โหมแต่ก่อนคนส่วนมากก็บอกว่าแต่ก่อนทำไมทำได้ นี่ภาวะโลกร้อนมันมีผลกระทบกับการทำงานด้วย นี่แหละ โลกเปลี่ยน ชีวิตก็เปลี่ยน แต่หัวใจไม่เปลี่ยนนะครับนิคมวันทัวร์
เฮ้ย
ยังรักผู้รับชมเสมอนะครับ
นี่พี่นิกงก็เพิ่งมาอยู่บ้านปีแรก ก็เพิ่งได้เริ่มทำเหมือนกันค่ะ ก็จะหอบๆหน่อยนะคะ ก็มาช่วยพ่อตอนเช้าเช้าค่ะ ก็เป็นวิธี หลังการเก็บเกี่ยวนะคะ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ยังไม่จบค่ะ ก็ต้องหาฟาง เก็บฟางไว้ให้วัวนะคะ นี่นะคะ เป็นวิถีชีวิต ชาวนานะคะ ที่เฟื่องเพิ่งมามาเห็นปีแรกค่ะ ก็ ชมไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ พ่อก็ใช้วิธีหาบแบบโบราณค่ะ เพราะว่าเป็นทำมาแบบนี้หลาย แต่นานแล้วนะคะ นี่พ่อได้กี่เที่ยวแล้ววันนี้ <laughs> ได้กี่เที่ยวแล้วนี่
เดี๋ยวหกเที่ยวแล้ว
โอ้ พ่อทำได้หกเที่ยวแล้ว
หกเที่ยวแล้ว
พ่อแม่พาเฮ็ดมาแบบนี้นะพ่อ
อืม
รุ่นแต่พ่อแต่แม่
นี่ละรุ่นดั้งเดิม
รุ่นดั้งเดิมนะคะ
โบราณเลยแหละ
ทำแบบโบราณ
ห้าหกสิบเจ็ดสิบปีแล้วมากเลยล่ะ
อืม
จะเกิดมา
ตั้งแต่เกิดมา
จะเจ็ดสิบแล้ว คนรุ่นใหม่บ่เห็นดอก โอ้โหสมศรี
อ่า นี่
นี่ครับ
นี่พี่นิคมก็มาพร้อมกันกับพ่อเลยค่ะรอบนี้
ไปจ้างเขาตัว จ้างเขาก็หกพันพุทธินี่
โอ้ ลดรายจ่ายได้หกพันนะครับ งานแบบนี้
โอ้โห
อ่าอันนั้นอัดนี่
กินหมูกระทะได้หลายจานเลย
โอ้ คือแพงแต่พอหกหกพัน
แน่ก้อนละสิบห้าบาทดิ
ก้อนละสิบห้า
สองร้อยกับสามพันสี่ร้อยก้อนกับหกพัน ได้สี่ร้อยพุ่นได้นี่ อันมันอัดนี่
อืม
นี่ประหยัดได้
ฟาง มันหลายเนาะ
พันบาท
สามร้อยก็จะได้ละ
เอาไปซื้อปุ๋ยใส่นาก็ได้ครับหกพันบาท
สี่พันสี่พัน
ห
บ่น้อยเด้
หอบไปเรื่อยๆครับวันละนิดละหน่อย
บ่ได้เอา มือเอามือละเร็วน้อย
อืม
พ่อบอกว่าเอาวันละนิดหน่อย
ทำวันละนิด
เดี๋ยวเราจะขึ้น
เดี๋ยวก็หยุดแล้ว
ขึ้นไปเรื่อยๆเหมือน ตรงเหมือนพีระมิดนะครับแต่ว่าไม่ใช่พีระมิด
เสาละหา เสาละหาอัน หาสิบหามันก็มีเครื่องขึ้น
อืม ทำไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันจนมันเสร็จเนาะ
วัน
วันละสิบหาบ
ไม่ได้ขึ้นทุกวัน
อืม
โอ้ไม่ได้หยุดทุกวันขึ้นทุกวันนี่ สิบวันมันก็เต็มแล้ว
อืม ทำวันละนิดละหน่อยค่ะ นู่นแม่ก็ขนขยะมา มาเผานะคะ นี่ขยะที่บ้านก็จะมาเผาที่นาค่ะ นี่ก็เป็นวิธีมัดฟางนะคะ มัดกองฟาง นี่
ใส่บ่วงรูดเลย
อืม
ใส่เป็นบ่วงรูดอัดเข้าเลยไม่ได้มัด
อืม
จะไม่รู้สอดเข้าอย่างนี้
ก็ใช้แรงอยู่นะ <chuckles>
เรียบร้อย
ก็ได้หนึ่งมัด นี่
ตลาดก็มันก็ได้น้อยหาบก็ได้หลาย
อืม
มันได้สองขัง
ถ้าหานี่จะได้หลายกว่าลากแล้วพอ
สองแบบ อืม แต่อยู่ใกล้ๆกันลากันแล้ว
<laughs> มันอยู่ไกลๆต้องหาบเอาเนาะ มันถึงจะได้เบา
มันก็ได้มันได้หลายเนาะ
นี่เสร็จเสร็จเร็วนะได้หลายเร็ว
มันได้หลายเนาะ
พอได้เจ็ดเที่ยวแล้ว
ถ้าได้สิบเที่ยวก็ได้ยี่สิบแบก
อ๋อ <laughs> ยี่สิบแบก
ทุกวันหามันก็ได้ลอยล่ะ ลอยแบก เสร็จกิน ต้องไปจ้างเขาไป อ่าเป็นมัดเป็นมัดเขากี่อัดไปนะนี่ที่ห้าบาทเอง มัดนี่
ทำแล้วก็กระจายกระจายนะคะ เป็นวงกลม วันนี้กลมได้เท่าไหร่
น่าจะ
พี่
ห้าหกรอบแล้วครับ
<laughs> พี่เนี่ย พ่อได้เจ็ดรอบแล้ว
ก็มาทีละนิดละหน่อย
อืม
ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำเร่งไม่ได้เพราะว่าแรงเราไม่ดี ค่อยๆทำไป แล้วก็ไปทำงานอย่างอื่นแต่เราเราต่อวัน กล้ามเนื้อไม่กระชับเหมือนคนที่เคยทำงานแบบ มองเห็นที่แรกอู้เมื่อไหร่จะเสร็จทำไปทำมามันก็ได้อยู่ ค่อยๆทำไปไง นะครับนี่คือวิถีชาวนานะครับ ถึงแม้จะเกี่ยวเก็บเกี่ยวเสร็จแต่ก็ยังมาทำแต่ก่อนสมัยยุคโบราณก็เป็นอย่างนี้นะครับ สมัยยุคก่อนเก่าก็เป็นอย่างนี้นะครับ นาเสร็จ ฟางก่อนจะก่อนจะได้เสร็จนี่กุมภามีนาก็มีนะครับ ฟาง กองกองฟางแบบเนี้ย บางคนก็ขนไปไว้ในสวน มีพื้นที่แต่บ้านผมไม่มีพื้นที่มีแต่พื้นที่นานะครับ ระวังไฟด้วยไง ตรงนี้มันไวต่อไฟ แล้วก็ฟางนี่ทำไมวัวถึงกินควายถึงกินก็เพราะว่า มันหอม คุณค่าทางอาหารน่าจะมีอยู่ในตัวนะครับ มันแห้งแล้วก็มันกินฟางมันจะหอมๆหน่อย มันมีความหอมด้วยอ่ะ หอมมาฟางใหม่นะมันก็หอม
เหรอ
นะครับ คุณเพื่อนจะลองชิมไหมฟาง
อืม <laughs> ไม่แล้วมั้ง <laughs> เก็บไว้ให้เก็บไว้ให้วัว
อันนี้นะครับ
<chuckles>
ก็ประหยัดรายจ่ายไปได้หกพันนะครับช่วยพ่อเอาไปเป็นค่าปุ๋ย ทุนหมุนเวียนต่อไปนะครับ ใน อาชีพทำนาของเรานะครับ ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละใช้แรงเยอะครับอาชีพนี้ เหนื่อย <laughs> หอบหมดเลย นี่ออกมาทางนาทั้งบ้านเลยแม่ก็มาแล้วเนี่ยมาทิ้งขยะ มากำจัดขยะเองที่บ้าน
อืม กำจัดขยะเองด้วยการเผา
ครับเพราะว่า บ้านผมอยู่นอกเขตเทศบาล หอบไปกินเหมือนกัน ผมจะพักแล้วนะครับผมได้เจ็ด ได้เจ็ดแปดรอบแล้ว ทำไปเรื่อยๆ
นี่ค่ะ <chuckles> ขึ้นมาเล่นกองฟางนะคะ <chuckles> ไม่เคยเล่นเลย <chuckles> เหยียบไปเหยียบมา <chuckles> โอ้ มันก็นุ่มๆดีนะ
คะน้านี่ นี่เป็นคะน้านะครับ
เราเหยียบไปเหยียบมามันก็ลงไปข้างล่างใช่ไหมเนี่ย
เสือ
ก็แน่นๆเนาะ
นะครับ วิธีการขึ้นแล้วก็จัดรูปทรง
อ๋อ เราก็ว่า
ด้วยการเรียง
เราต้องเหยียบไหม เหยียบมันจะเป็นไรเปล่า
ใช่
<chuckles> เหมือนเด็กเล่นเลยอะ เหมือนเด็กมาเล่นกองฟางเลยเนาะ ยมยมยม ขยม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 เนี่ย คลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศการ เก็บฟางไว้ให้วัวนะคะ นี่ก็จะเดินทางกลับแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฟื่องฟ้า Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ